โอ้คุณผู้ชม โอ้โห น้ำใสมากอะ รถพี่ไปสงขลาเหรอครับ อ๋อผมคนสงขลานี่พี่ ไป เนี่ย ไปแล้วนะ สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชม เศร้ามาก <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเจอกับ นครไม่ใช่นครสิ กับมอกันนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะ รู้สึกแย่มากเลย เพราะเราต้องมีนัด present งานนะครับ วันนี้ก็แบบผ้ายังยังเปียกอยู่เลยนะครับ เนี่ยเอ่อถุงมือยังชื้นนิดนึงกางเกงอะไรเงี้ยคุณผู้ชม ถุงเท้ารองเท้ายังเปียกอยู่เลย <laughs> ตอนนี้ก็เก้าโมงเก้านาทีนะครับเราก็กำลังจะไปเอ่อ ท่าเรือหน้าทอนนะครับเราจะนั่งเรือกลับอีกแล้ว นะครับ เออไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะจำบรรยากาศถนนนี้ได้หรือเปล่านะของเมื่อ เมื่อตอนเย็น ของเมื่อวานนะครับ ก็ ฝนตกหนักมากนะครับอย่างที่เห็นนะ กล้อง Gopro นี่อาจจะแบบอาจจะกลายเป็นคลิปสุดท้ายเลยนะเมื่อวานนะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ ปลอดภัยดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เสียงไม่ชัดนะเพราะว่าผมใส่ม่วงนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกลับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ทันเรือนะ ก็ตอนนี้เราบอกก่อนนะว่าเราอยู่สมุยนะครับ <laughs> เป็นเป็นครั้งแรกนะที่ผมเอารถมาด้วยนะ ที่เกาะสมุยนะครับ เป็นทริปเกาะทริปแรกเลยมั้งที่ผมเอารถมานะ วันนี้ก็เป็นเอ่อวันวันจันทร์ด้วยนะครับ รู้สึกว่ารถมันจะน้อยแปลกๆ <laughs> ปกติรถมันต้องเยอะนะครับ เจอโค้ง เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นภูเขาหรือเปล่านี่ดูคุณผู้ชม หาดตรงเกาะสมุยดูสิ โคตรสวย เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับเราค่อยมาเที่ยวกันใหม่นะครับวันนี้ติด ติด present งาน <laughs> อาจารย์นัดพอดีนะครับ ไปลองเกียร์ห้าขึ้นเขาเลย R15 ไหวอยู่แล้ว หัวควันดำโอ้ย นี่เกียร์ห้าขึ้นเขาคุณผู้ชม ผมว่าไม่ไหวนะ ต้องเกียร์สี่นี่ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ไหวด้วยนะ <laughs> เกียร์สี่ R15 แรงจริงๆนะ เข้าซ้ายดีกว่า โอ้คุณผู้ชม โอ้โห น้ำใสมากอะ โอ้โหสวยอาหารนี้ เสียดายนะเรามีเวลามาแค่วันเดียวนะครับ เสียดายสุดๆเลยนะ แต่ก็ ไม่เป็นไร <laughs> รอบจะตัดแล้วเนี่ย ใส่เกียร์สามลงดีกว่า ตอนลงเนินนี่ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับต้อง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 จำไว้ให้ดีๆนะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วนะครับด้านหน้านะแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเรือกันแล้วก็ไปนั่ง นั่งเบยกันอยู่บนเรือนะครับ เรานี่เหงาเลยแหละนะ แฟนกับพี่อยู่บนเกาะอยู่เลย เหงาเลยคราวนี้ อาจจะคงนี่ จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าเป็นอันนี้แหละ เฮ้ยใช่ด้วย <laughs> ใช่ด้วยโอ้ยความจำเราเนี่ยมันดีจริงๆเลย ใช่จริงด้วย โอเคขอบคุณที่ใช่ <laughs> ถ้าเราขับเลยเนี่ยจบเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้เก็บแล้ว โอ้บรรยากาศคุณผู้ชม บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้เราก็รู้แล้วนะว่าเราต้องทำอย่างไร เราถามพี่เขาแล้วนะ ชุบ เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อตั๋ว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 ตรงตรงตรงด้านหน้า เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน เอ่อพี่ครับขอโทษนะครับเอ่อพอจะรู้ที่ที่ซื้อตั๋วไหมครับของมอเตอร์ไซค์ตรงตรงนี้ครับ อ๋อโอเคครับ ไม่ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า อ๋อ <laughs> เหมือนกัน โอเคครับตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะนี่เอ่อกี่บาทวะ ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ พี่บัวเขาบอกไว้เรียบซื้อได้แล้วนะครับ ครับซื้อแล้วครับ ของผมร้อยร้อยเจ็ดสิบครับ ของพี่น่าน่าจะอีกราคาหนึ่ง <laughs> ครับ เดี๋ยวพี่ไปรอตรงไหนครับ อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปด้วยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่เขา นำดีกว่า มาเที่ยวครับ รถพี่ไปสงขลาแล้วครับ อ๋อผมคนสงขลานี่พี่ โหบรรยากาศ เขาเขาแลกบัตรตรงนี้เหรอครับ อ๋อก็เพื่อนๆถ้าดูคลิปนี้นะถ้าถ้าเราไปสายนะไปนำเสนองานอาจารย์สายก็น่าจะรู้นะ น้ำมันเติมมาสองร้อยนะเหลือๆเลย <laughs> นะครับ จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณครับ จุ๊บ ไปกันเลย ก็เดี๋ยวเราไปอยู่กับพี่กันเลย <laughs> นะ จอดรถรอเลย จืบ โอเค จอดรอ เดี๋ยวเจอกันตรงนั้นนะพี่ ลงเรือรอบที่สองโอ้ดูน้ำสิ น้ำใสมาก ครับ รอบที่สอง ได้ครับ แล้วพี่พี่นั่งคนเดียวนี่เดี๋ยวพี่เหงา <laughs> เดี๋ยวพี่เหงาว่ะ เดี๋ยวผมนั่งกับพี่ก็ได้ แล้วพี่นั่งไหนครับ อ๋อ เอยโอเค
Open the doors to the palace. I'll be there for you. Open the doors to the garden. Open the doors to the palace. I'll be there for you. Open the doors to the garden.